ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Haval นะครับตัว PHEV นะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อนำรถไปทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียง เดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Haval คันนี้นะครับเราจะทำการอัปเกรดในส่วนตรงไหนกันบ้างนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับอาจจะเดินทางมาไกลสักนิดนึงนะครับแต่ที่จะได้นะครับหนึ่งเราได้การติดตั้งที่ได้มาตรฐาน เพื่อนๆสมาชิกจะได้เห็นขั้นตอนเทคนิคนะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Haval นะครับตัว เอช หก นะครับ PHEV นะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับนี่คือนะครับขั้นตอนและเทคนิคครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange รวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในรถ Haval คันนี้นะครับดูงาน damp นะครับดูงานออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Haval โดยเฉพาะนะครับเจ้าตัว spacer ซึ่งเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับเราหลีกเลี่ยงนะครับเราจะไม่ใช้นะครับซึ่งจะมีค่า incident นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับวันนี้เรามาดูไดแกรมนิดนึงครับนี่คือเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่สมจริง มีการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection มีการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident นะครับก็คือการตกกระทบนะครับนี่คือขั้นตอนที่นะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเราไปดูในส่วนประตูชุดหน้าก็เช่นกันนะครับ ดูงานติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับมีการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น นะครับมีการสร้างเจ้าตัวเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Haval โดยเฉพาะ และที่ประเด็นสำคัญนะครับ เราดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive เห็นไหมครับ เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการติดตั้งตัว passive นะครับทำการยึดแข็งแรงแน่นหนาพร้อมกับนำเจ้าขั้ว terminal นะทำการเข้าขั้วสายเพื่อการลื่นไหลของกระแสได้ดี และที่ประเด็นสำคัญนะครับทางทีมงาน OverhronSound และทุกครับเราได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ครับตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัวรถ Haval นะครับอยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐาน มีคุณภาพ แฝงไปด้วยเทคนิคนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Haval ตัว PHEV คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียง นะครับทาง OverhronSound และช่วยครับเราก็ได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่สมจริงนะครับก็ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติ แล้ววิธีเสียงกันดูนะครับ
好花不常开，好景不常在。愁对结小妹，泪洒相思带。今宵离别后，何日君再来？喝完了这杯，轻轻点小菜，人生难得几。
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของดนตรีครับได้โดดเด่นนะครับเสียงเขาร้องโปร่งใสกังวานนะครับถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาติมากนะครับฟังรู้สึกเป็นการผ่อนคลายนะฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Haval PHEV คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High-end นะครับงบประมาณไม่สูงมากรวมทั้งนะครับได้เห็นขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงของทางทีมงาน OverhronSound และช่วยครับก็เชิญได้นะฮะสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Haval PHEV คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะนำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound และช่วยครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ